สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีโอกาสได้เอาเรือนนี้มาฝากกันนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะทำออกมาเพื่อฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี Seiko นะคะ สวยมากค่ะเรือนนี้ นี่ค่ะ จริงๆแล้ว เอ่อ ครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีเนี่ยนะคะ เขาจะทำออกมาทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะคะ เขาเรียกว่า สาม คอลเลกชันเนาะ คอลเลกชัน Prospex นะคะ ก็คืออยู่ที่ในมือนี้นะคะ แล้วก็จะมี Presage ค่ะ แล้วก็จะมี Aston นะคะ อ่ะ เราก็มาดูกันค่ะ ที่เรือนนี้นะคะ จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกาะอิริโอโมเตะนะคะ เกาะนี้นะคะจะเป็นเกาะที่สวยงามมากค่ะ แล้วก็มีความหลากหลายทางธรรมชาตินะคะ ทั้งความสมบูรณ์อันเขียวชอุ่มนะคะ ซึ่งถูกสะท้อนมาทางหน้าปัดของเจ้าเรือนนี้เลยค่ะ สีเขียวเข้มๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่เกาะอิริโอโมเตะเนี่ยค่ะ เขาจะมีเป็นป่าชายเลนดึกดำบรรพ์นะคะ แล้วก็ป่าชายเลนที่มีความบริสุทธิ์อยู่ล้อมรอบเกาะไปหมดเลยนะคะ เรามาดูที่รุ่นนี้กันนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นการต่อยอดมาจากนาฬิกาดำน้ำดั้งเดิมนะคะ ในปี หนึ่งเก้าหกแปด นะคะ เช่นเดียวกันกับ เช่นเดียวกันนะคะ แต่จะมากับนวัตกรรมสมัยใหม่ค่ะ กันน้ำได้ สองร้อย เมตรค่ะ โดยจะจำกัดการผลิตอยู่ที่ หกพัน เรือนเท่านั้นนะคะ หกพัน เรือนทั่วโลกค่ะ เรือนนี้นะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะคะ รุ่นนี้นะคะ จะมาในรหัส เอส พี บี สองศูนย์เจ็ด เจ นะคะ เรือนนี้ เอส พี บี สองศูนย์เจ็ด เจ ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ เครื่องก็จะใช้เป็นเครื่อง หก อาร์ สามห้า นะคะ ซึ่งจะสามารถสำรองพลังงานได้นานถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมงค่ะ กระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจกซัฟไฟร์นะคะ แล้วก็จะมีการเคลือบสารกันการสะท้อนเอาไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามองเข้าไปนะ เราจะรู้สึกเหมือนแบบไม่มีกระจกนะคะ ถ้าเรามองไปแบบตรงๆเลยนะ เราจะมีความรู้สึกแบบ เอ้ย นี่ไม่มีกระจกนะ อะไรเงี้ย คล้ายๆแบบนั้นนะคะ ประมาณนั้นเลย รุ่นนี้นะคะ จะมาในขนาด สี่สิบสอง มิลลิเมตรนะคะ หน้าปัดขนาด สี่สิบสอง มิลลิเมตร ขนาด สิบสองจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ สวยเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ มีความทนทานต่อสนามแม่เหล็กนะคะ ประมาณ สี่พันแปดร้อย แอมป์ ต่อเมตรนะคะ ตัวเรือนและสายเนี่ยทำมาจากสแตนเลสสตีลนะคะ นี่ค่ะ ทำมาจากสแตนเลสสตีลซึ่งจะมีการเคลือบพื้นผิวให้ทนทานต่อการขีดข่วนด้วยนะคะ ทนทานต่อการขีดขูดด้วยนะคะ เป็นแบบ super hard coating ค่ะเรือนนี้ สวยเลยค่ะ ให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ พื้นหน้าปัดเขาจะเป็นสีแบบสีเขียวนะคะ เล่นแสงแบบนี้เลย สวยมาก เม็ดมะยมนะคะ ฝาหลังเป็นแบบขันเกลียวนะคะ เพื่อจะช่วยเรื่องการแรงดันน้ำนะคะ เรือนนี้ สวยมากค่ะ ทุกรุ่นในคอลเลกชันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับสายซิลิโคนนะคะ จะมาพร้อมกับสายซิลิโคนสีเขียว แบบนี้นะคะ ให้อีกหนึ่งเส้นนะคะ จะมาคู่กัน เป็นสายสีเขียวเข้มนะคะ สวยเลยทีเดียวค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้นะคะ เอส พี บี สองศูนย์เจ็ด เจ ค่ะ จำกัดการผลิตอยู่ที่ หกพัน เรือนเท่านั้นนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ